สมณะหรือไม่เป็นสมณะขึ้นอยู่กับการรู้หรือไม่รู้ปฏิจจสมุปบาทโดยนัยสี่ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายสมณะหรือพราหมณ์ก็ตามเหล่าใดเหล่าหนึ่งย่อมไม่รู้ทั่วถึงซึ่งชรามรณะ ย่อมไม่รู้ทั่วถึงซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งชรามรณะ ย่อมไม่รู้ทั่วถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งชรามรณะ ทั้งย่อมไม่รู้ทั่วถึงซึ่งข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งชรามรณะ ย่อมไม่รู้ทั่วถึงซึ่งชาติย่อมไม่รู้ทั่วถึงซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งชาติ ย่อมไม่รู้ทั่วถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งชาติ ทั้งย่อมไม่รู้ทั่วถึงซึ่งข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งชาติ ย่อมไม่รู้ทั่วถึงซึ่งภพ ย่อมไม่รู้ทั่วถึงซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งภพ ย่อมไม่รู้ซึ่งความดับไม่เหลือแห่งภพ ทั้งย่อมไม่รู้ทั่วถึงซึ่งข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งภพ ย่อมไม่รู้ทั่วถึงซึ่งอุปาทาน ย่อมไม่รู้ทั่วถึงซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งอุปาทาน ย่อมไม่รู้ทั่วถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งอุปาทานทั้งย่อมไม่รู้ทั่วถึงซึ่งข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งอุปาทาน ย่อมไม่รู้ทั่วถึงซึ่งตัณหาย่อมไม่รู้ทั่วถึงซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งตัณหา ย่อมไม่รู้ทั่วถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งตัณหา ทั้งย่อมไม่รู้ทั่วถึงซึ่งข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งตัณหา ย่อมไม่รู้ทั่วถึงซึ่งเวทนาย่อมไม่รู้ทั่วถึงซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งเวทนา ย่อมไม่รู้ทั่วถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งเวทนา ทั้งย่อมไม่รู้ทั่วถึงซึ่งข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งเวทนา ย่อมไม่รู้ทั่วถึงซึ่งผัสสะ ย่อมไม่รู้ทั่วถึงซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งผัสสะ ย่อมไม่รู้ทั่วถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งผัสสะ ทั้งย่อมไม่รู้ทั่วถึงซึ่งข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งผัสสะ ย่อมไม่รู้ทั่วถึงซึ่งสลายตนะ ย่อมไม่รู้ทั่วถึงซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งสลายตนะ ย่อมไม่รู้ทั่วถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งสลายตนะ ทั้งย่อมไม่รู้ทั่วถึงซึ่งข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งสลายตนะ ย่อมไม่รู้ทั่วถึงซึ่งนามรูปย่อมไม่รู้ทั่วถึงซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งนามรูป ย่อมไม่รู้ทั่วถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งนามรูป ทั้งย่อมไม่รู้ทั่วถึงซึ่งข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งนามรูป ย่อมไม่รู้ทั่วถึงซึ่งวิญญาณย่อมไม่รู้ทั่วถึงซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งวิญญาณ ย่อมไม่รู้ทั่วถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งวิญญาณ ทั้งย่อมไม่รู้ทั่วถึงซึ่งข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งวิญญาณ ย่อมไม่รู้ทั่วถึงซึ่งสังขารทั้งหลายย่อมไม่รู้ทั่วถึงซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งสังขาร ย่อมไม่รู้ทั่วถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งสังขาร ทั้งย่อมไม่รู้ทั่วถึงซึ่งข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งสังขาร ดูก่อนภิกษุทั้งหลายสมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นมิใช่ผู้ที่ควรได้รับการสมมติว่าเป็นสมณะในหมู่สมณะ มิใช่ผู้ที่ควรได้รับการสมมติว่าเป็นพราหมณ์ในหมู่พราหมณ์ อีกอย่างหนึ่งบุคคลผู้ไม่รู้เหล่านั้นจะทำให้แจ้งซึ่งประโยชน์แห่งความเป็นสมณะหรือประโยชน์แห่งความเป็นพราหมณ์ด้วยปัญญาอันยิ่งเองเข้าถึงแล้วแลอยู่ในทิฏฐธรรมนี้หาได้ไม่ปฏิปักขในฝ่ายตรงข้าม ดูก่อนภิกษุทั้งหลายส่วนสมณะหรือพราหมณ์ก็ตามเหล่าใดเหล่าหนึ่งย่อมรู้ทั่วถึงซึ่งชรามรณะ ย่อมรู้ทั่วถึงซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งชรามรณะ ย่อมรู้ทั่วถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งชรามรณะ ทั้งย่อมรู้ทั่วถึงซึ่งข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งชรามรณะ ย่อมรู้ทั่วถึงซึ่งชาติย่อมรู้ทั่วถึงซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งชาติย่อมรู้ทั่วถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งชาติทั้งย่อมรู้ทั่วถึงซึ่งข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งชาติ ย่อมรู้ทั่วถึงซึ่งภพย่อมรู้ทั่วถึงซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งภพ ย่อมรู้ทั่วถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งภพ ทั้งย่อมรู้ทั่วถึงซึ่งข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งภพ ย่อมรู้ทั่วถึงซึ่งอุปาทานย่อมรู้ทั่วถึงซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งอุปาทาน ย่อมรู้ทั่วถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งอุปาทาน ทั้งย่อมรู้ทั่วถึงซึ่งข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งอุปาทาน ย่อมรู้ทั่วถึงซึ่งตัณหาย่อมรู้ทั่วถึงซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งตัณหา ย่อมรู้ทั่วถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งตัณหา ทั้งย่อมรู้ทั่วถึงซึ่งข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งตัณหา ย่อมรู้ทั่วถึงซึ่งเวทนาย่อมรู้ทั่วถึงซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งเวทนา ย่อมรู้ทั่วถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งเวทนา ทั้งย่อมรู้ทั่วถึงซึ่งข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งเวทนา ย่อมรู้ทั่วถึงซึ่งผัสสะ ย่อมรู้ทั่วถึงซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งผัสสะ ย่อมรู้ทั่วถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งผัสสะ ทั้งย่อมรู้ทั่วถึงซึ่งข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งผัสสะ ย่อมรู้ทั่วถึงซึ่งสลายตนะ ย่อมรู้ทั่วถึงซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งสลายตนะ ย่อมรู้ทั่วถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งสลายตนะ ทั้งย่อมรู้ทั่วถึงซึ่งข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งสลายตนะ ย่อมรู้ทั่วถึงซึ่งนามรูปย่อมรู้ทั่วถึงซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งนามรูป ย่อมรู้ทั่วถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งนามรูป ทั้งย่อมรู้ทั่วถึงซึ่งข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งนามรูป ย่อมรู้ทั่วถึงซึ่งวิญญาณย่อมรู้ทั่วถึงซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งวิญญาณ ย่อมรู้ทั่วถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งวิญญาณ ทั้งย่อมรู้ทั่วถึงซึ่งข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งวิญญาณ ย่อมรู้ทั่วถึงซึ่งสังขารทั้งหลาย ย่อมรู้ทั่วถึงซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งสังขาร ย่อมรู้ทั่วถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งสังขารทั้งย่อมรู้ทั่วถึงซึ่งข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งสังขาร ดูก่อนภิกษุทั้งหลายสมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นย่อมเป็นผู้ควรได้รับการสมมติว่าเป็นสมณะในหมู่สมณะ ย่อมเป็นผู้ควรได้รับการสมมติว่าเป็นพราหมณ์ในหมู่พราหมณ์ อีกอย่างหนึ่งบุคคลผู้รู้ทั่วถึงเหล่านั้นย่อมทำให้แจ้งซึ่งประโยชน์แห่งความเป็นสมณะหรือประโยชน์แห่งความเป็นพราหมณ์ด้วยปัญญาอันยิ่งเองเข้าถึงแล้วแลอยู่ในทิฏฐธรรมนี้ได้โดยแท้ ดังนี้แล หมายเหตุผู้รวบรวม ยังมีสูตรอีกสูตรหนึ่ง สูตรที่เก้าทัสสพลวรรค นิทานสังยุตนิทานวรรคสังยุตตนิกาย มีเนื้อความเหมือนกับสูตรข้างบนนี้โดยตลอดผิดกันเพียงสูตรนี้ใช้คำว่าปชานาติรู้ทั่วถึงสูตรโน้นใช้คำว่าปริชานาติรู้รอบคอบสำหรับการรู้ปฏิจจสมุปบาท และยังมีสูตรอีกสูตรหนึ่ง สูตรที่สี่อาหารวรรคนิทานสังยุตนิทานวรรคสังยุตตนิกาย มีใจความเหมือนสูตรข้างบนนี้ทุกประการผิดกันแต่เพียงว่าทรงใช้อักษรให้มากขึ้น ตัวอย่างเช่นแทนที่จะตรัสว่าชรามรณะเหตุเกิดชรามรณะความดับชรามรณะทางให้ถึงความดับชรามรณะตรงๆดังนี้ แต่ได้ใช้คำว่าธรรมขึ้นมาก่อนว่าธรรมเหตุเกิดธรรมความดับธรรมทางให้ถึงความดับธรรม แล้วจึงขยายความทีหลังให้เห็นได้ว่า สิ่งที่เรียกว่าธรรมนั้นคือชรามรณะชาติภพกระทั่งถึงวิญญาณสังขารโดยตรัสว่า ไม่รู้ทั่วถึงธรรมเหล่านี้เหตุเกิดธรรมเหล่านี้ความดับธรรมเหล่านี้ทางให้ถึงความดับธรรมเหล่านี้ ไม่รู้ทั่วถึงธรรมเหล่าไหน เหตุเกิดธรรมเหล่าไหนความดับธรรมเหล่าไหนทางให้ถึงความดับธรรมเหล่าไหน ไม่รู้ทั่วถึงชรามรณะเหตุเกิดชรามรณะความดับชรามรณะทางให้ถึงความดับชรามรณะ ละถึงเช่นนี้เรื่อยไปทุกอาการของปฏิจจสมุปบาทจนถึงอาการที่สิบเอ็ดคือสังขารแล้วสรุปรวมด้วยคำว่าธรรมอีกครั้งว่าไม่รู้ทั่วถึงธรรมเหล่านี้เหตุเกิดธรรมเหล่านี้ความดับธรรมเหล่านี้ทางให้ถึงความดับธรรมเหล่านี้ ส่วนความนอกนี้ทั้งตอนต้นและตอนท้ายเหมือนกับเนื้อความของสูตรข้างบนนั้นทุกประการ แม้ในฝ่ายปฏิปักษ์ในหรือในตรงกันข้ามก็ได้ตรัสโดยนัยยะดังที่กล่าวมานี้หากแต่ว่าเป็นปฏิปักษ์ในเท่านั้น การที่ทรงแสดงโดยยกธรรมขึ้นมาก่อนเช่นนี้ดูคล้ายๆกับว่าประสงค์จะให้เข้าใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าอะไรเรียกว่าธรรมคำเดียวได้ทั้งนั้น